น้องคนนี้ถามว่าพี่คิดว่าเราแพ้เพราะอะไรซื้อเสียงหรือว่ากกตโอเคเอาตรงๆนะคลิปนี้ฟังแล้วอาจจะไม่ลื่นหูเท่าไหร่แต่สำหรับผมเหตุผลหลักๆมันไม่ใช่การซื้อเสียงเอาซื้อเสียงก่อนนะกกตเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะพอคลิปนี้จะวิเคราะห์แบบจ๋าๆเลยฟังแล้วได้ประโยชน์แน่นอนคำถามแรกแบบง่ายๆเลยนะเราคิดว่ารอบที่แล้วเขาซื้อไหมถ้าเราใช้ทฤษฎีการมองโลกในแง่ร้ายเชิงป้องกันเนี่ยเขาก็คงจะซื้อนะแล้วคำถามที่สองก็คือทำไมเราถึงชนะผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้สนับสนุนการโกงทุกรูปแบบแต่อีกนัยนึงมันหมายความว่าเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องลงไปสู้กับระบอบเก่าเราจะต้องลงไปสู้กับการซื้อเสียงและเหตุผลที่เราแพ้ง่ายๆเลยก็คือเราเตรียมตัวรับมือได้ไม่ดีพอเราในที่นี้หมายถึงเราทุกคนรวมถึงพรรคประชาชนเองด้วยเราประมาทเกินไปเรายักไหล่แล้วไปต่อเราคิดว่าสายลมมันจะพัดมาทางเราแต่ในความเป็นจริงมันกลับตรงกันข้ามเชื่อไหมว่าแม้แต่ตัวผมเองก็คาดไม่ถึงเว้ยทั้งๆที่ผมเคยออกมาพูดแล้วนะว่าส้มกับแดงเนี่ยจะกอดคอกันสู้หรือกอดคอกันแพ้เคยพูดด้วยว่ามันคือการเหวี่ยงไปมาของประชาธิปไตยสายลมไม่ได้พัดมาทางเสรีนิยมตลอดไปโลกเราในปัจจุบันมีหลายๆประเทศที่อนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาพลิกขึ้นมาชนะเสรีนิยมเพราะกระแสสงครามเราเห็น แอล ดี พี ที่ญี่ปุ่นเห็น Republican ที่อเมริกาเห็น ซี ดี ยู ที่เยอรมันเห็น Freedom Party ที่ออสเตรียแถมภูมิใจไทยในปัจจุบันไม่ใช่แค่อนุรักษ์นิยมแต่เป็นอนุรักษ์นิยมที่ติดกระสุนแล้วมีอำนาจรัฐในมือพวกเราเห็นแล้วแต่พวกเราก็มองข้ามเรายังใช้วิธีการหาเสียงแบบเดียวกับปีหกหกแล้วคู่แข่งเขาเตรียมรับมือกับเรามาเป็นอย่างดีถ้าไม่เชื่อลองไปดูในหลายๆจังหวัดเนี่ยจะเห็นว่าบ้านใหญ่เนี่ยเขาหลบทางให้กันเพื่อที่จะได้ซัดกับเราแบบหนึ่งต่อหนึ่งเพราะว่าพวกเราเนี่ยเคยแพ้ในสนามเลือกตั้งซ่อมด้วยวิธีการนี้มาแล้วก่อนการเลือกตั้งมีบ้านใหญ่ประมาณสี่สิบตระกูลที่ย้ายไปภูมิใจไทยส่วนใครที่บอกว่ากระแสอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกก็ลองไปดูที่ภาคอีสานนะครับสสเพื่อไทยเนี่ยหน้าเก่าๆทั้งนั้นสู้กับคนเดิมๆทั้งนั้นแต่แพ้เป็นสิบสิบเขตภาคตะวันออกส้มก็แพ้เยอะนะครับนี่แหละครับกระแสอนุรักษ์นิยมกระแสชาตินิยมรอบที่แล้วคนเบื่อลุงเบื่ออนุรักษ์ก็มาลองหัวก้าวหน้าพอวันนี้รู้สึกว่าชาติไม่มั่นคงก็ย้ายกลับไปอนุรักษ์มันคือกระแสโลกแล้วมันคืออนุรักษ์ที่ติดกระสุนนะพอมากระแสในประเทศมันก็เป็นการต่อสู้ระหว่างตัวเมืองกับต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดบางคนเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะไปเป็นนายกใครจะไปเป็นสสในสภาเพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาคือคนกลุ่มที่รัฐบาลไม่เคยช่วยหาอะไรได้เลยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรงบบ้างงบบอไม่เคยมาถึงพวกเขาอยู่แล้วความเจริญก็อยู่แค่ในตัวเมืองมาตลอดอยู่แล้วพวกเขาก็เลยสนใจแค่ว่าใครจะเอาคนมาช่วยเขาเก็บขยะใครจะมาช่วยเขาตอนน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำแล้งเขาจะไปขอยืมเครื่องสูบน้ำจากใครได้บ้างในเมื่อรัฐไม่เคยสนใจพวกเขาอยู่แล้วเนี่ยไอคนใหม่ที่จะมาช่วยเขียนของงบเนี่ยมันก็เลยสู้กับคนเก่าที่หยิบยื่นให้เลยตรงนั้นไม่ได้คือบางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะไปเบิกค่าอะไรจากรัฐได้บ้างหรือบางคนก็รู้นะแต่รัฐแม่งก็ไม่เคยช่วยอะไรกูได้อยู่แล้วงั้นกูก็ไปพึ่งผู้มีอิทธิพลดีกว่าโจทย์ก็คือเราจะทำยังไงให้พวกเขารู้ว่าการมีรัฐบาลกลางที่บริหารงบประมาณได้ดีมันดีกับชีวิตเขามากกว่าการไปพึ่งพาผู้มีอิทธิพลแบบฉาบฉวย ก็ในเมื่อส้มเนี่ยไม่เคยบริหารประเทศให้เห็นว่ามันเจริญ งั้นเขาก็เลยไปเลือกคนที่บริหารจังหวัดเขาแล้วมันเจริญดีกว่า เช่นพะเยา บุรีรัมย์ เพชรบูรณ์ สุพรรณ อะไรอย่างเงี้ย คือผู้สมัครเขามีสมัครพรรคพวกคนที่ถืองบจริงๆ เช่นนายกอบจ นายกอบต ผู้ว่าพูดตรงๆมันก็คือโมเดลเดียวกับลำพูนในปัจจุบันนั่นแหละ พูดตรงๆว่าถ้าพวกเรายังอยากชนะแต่ยังจะฝืนใช้วิธีเดิมที่พวกเราใช้กันมาตลอด คือเอาชื่อพรรคแบกชื่อคนเนี่ยเราแพ้แน่ มันใช้ได้แต่ได้แค่กับกรุงเทพและปริมณฑล แต่ในต่างจังหวัดเนี่ยชื่อคนต้องช่วยแบกชื่อพรรค ไม่ได้จะบอกให้ไปเอาบ้านใหญ่มาเข้าพรรคนะ แต่พวกเราอ่ะจะต้องมีลิซ่าภัคมลเพิ่มอีกสิบคนที่ภาคใต้ จะต้องมีไอซ์รักชนกอีกสิบคนที่ภาคกลาง จะต้องมีแม็กกี้สุภสิทธิ์อีกสิบคนที่ภาคอีสาน จะต้องมีก๊อฟณัฐพล หรือถ้าจะไม่เอาบ้านใหญ่ก็ต้องเป็นตีภัทรพงศ์อีกสิบคนที่ภาคเหนือ ถ้าเราไม่มีผู้สมัครระดับบุกเบิกพื้นที่ได้เหมือนหมออ๋องหรืออะไรอย่างเงี้ยเพิ่มอีกเยอะๆบอกลาการแลนสไลด์ได้เลย สุดท้ายคือพรรคเราแพ้ในเชิงกลยุทธ์แบบเต็มตีนเว้ยผมไม่ได้กำลังจะโทษคุณสรยุทธ์นะครับแต่เราต้องยอมรับว่ารอบนี้เราแพ้จริงๆตัวผมเองหรือนักวิชาการหลายๆคนก็คาดไม่ถึงว่ามันจะขนาดเนี้ยเราแพ้เพราะว่าเรายังไม่สามารถซื้อความไว้ใจจากคนต่างจังหวัดได้มากพอเดี๋ยวเรื่องกกต.มาต่อกัน อี พี หน้าครับขอบคุณครับ